วันศุกร์กับวันอังคารร,กร,รพอพอกักแรงเกลียดแรงพอพๆกันเลยคือพูดถึงรักแรงกอนได้ไหมในบรรดาคนที่มาพบกันนะแล้วมีความรักกันแบบโรแมนติกถูกใจกันอย่างรวดเร็วแล้วก็รู้สึก เข้าไปอยู่ในวังวนของความรักเนี่ยแบบจมดิ่งเข้าไปทันทีที่เจอกันหรือใช้เวลาเร็วมากในการที่หลงสเสน่ห์แล้วก็ตัดสินใจเป็นคนรักเนี่ยคือวันศุกร์กับวันอังคารแม้นตำราท่านจะว่าเป็นคู่มิตรคู่สเสน่หาอะไรก็แล้วแต่แต่เราก็ต้องมาดูลึกๆใ,ในใจว่า ทํำไมเล่าเขาถึงหลงสเสน่ห์กันอย่างรวดเร็วเข้ากันได้อย่างรวดเร็วมีความสุขทางเพศรถนะมีความรู้สึกวาบไหวนะ่พาพอเห็นรู้สึกตื่นเต้นบู๊บวาบหน้าแดงตัวร้อนใจสั่นนําำนองนี้เวลาที่คนมันสุขอยู่กับคนมันอังคาร มันเต็มไปด้วยอารมณ์ความรู้สึกแล้วก็มีความพุ่งพลานมีความบูบว้าด้วยนะไม่ใช่แค่อารมณ์รู้สึกว่ารักโรแมนติกนะเพราะว่าในฝั่งของวันสุก์จะวัยต่อการที่รู้สึกว่าโอ้โหเรารักเราชอบเรากดเราเกลียดจะรู้สึกวัยหมดเลยส่วนอังคารเนี่ยจะไวต่อการแสดงออก <c oughs> เช่นอังคารเนี่ยมีความรู้สึกว่าเรารักนะพูดเลยแสดงออกเลยเข้าไปกอดเลยทน้องเนี่ยเพราะคนอังคารกล้าที่จะพูดจะแสดงออกส่วนคนมันสุขนั้นเนี่ยจะแสดงออกหรือไม่ก็แล้วแต่แต่เขารู้สึกรับอารมณ์หรือว่าเข้าใจคนอังคารได้เร็วมากที่สุดในบรรดาเจ็ดวันดังนั้นถ้าจะนับสิิตสิิการตกหลุมรัก ที่รอดเร็วที่สุดเนี่ยนับว่าศกกับอังคารเนี่ยปอกลุมลักอย่างรวดเร็วอีกมุมหนึ่งนะศกกับอังคารเนี่ยก็เกลียดแล้วก็เลิกกันได้อย่างรวดเร็วเช่นเดียวกัน <c oughs> ทําไมเป็นอย่างนั้นเรามาดูนะเพราะคนเกิดวันศุกนั้นเนี่ยจะถูกใจอังคารอย่างรวดเร็วคนอังคารเนี่ย ข้ามความถูกใจไปตกลงใจเลยเพราะไม่ต้องคิดอะไรมากนะ้เมื่อชอบเมื่อใช่แล้วเนี่ยจะต้องแบบแสดงออกทันทีเนันนคือมันเลยเกิดความลงตัวพออยู่กันไปนะไม่มีสิ่งใดที่ลดเลยทุกอย่างเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นตลอดเวลาล่าวคือคนนั้นุขพออยู่กับบังคัแล้วมันเหมือนกับจะมี สิ่งกระต้นน่ยให้ตัวเองเนี่ยแสดงออกถึงความรู้สึกเนี่ยที่รวดเร็วที่สม่ำเสมอแล้วก็ไม่หยุดหย่อนเลยตลอดเวลาในขณะเดียวกันคนมนันังคารเนี่ยก็จะตื่นเต้นต่อดเวลาแล้วก็รู้สึกว่าตอบรับกับสิ่งที่คนเกิดวันศุกเนี่ยเขาหยิบยื่นมาให้ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์โรแมนติก ไม่ว่าจะเป็นอาหารลมที่กระตุ้นให้เกิดความรู้สึกถึงห่วงหงุดหงิดแล้วก็อังคารเนี่ยนะ mm hmm. เขาเป็นคนแบบตรง,ตรง,ตรงๆแมนๆไงจะว่าอะไรก็ว่ามาจะพูดอะไรก็พูดมาไม่ต้องเก็บงำทองตอนนี้แต่คนวันศุกนั้นเนี่ยพอหลังจากช่วงที่รู้จักกันใหม่ๆไปแล้วเนี่ยนะ คนนั้นสุขเนี่ยจะกลับมาเป็นตัวของตัวเองในแง่ที่ว่าชอบเก็บงำความรู้สึกไม่ค่อยที่จะเปิดเผยสิ่งที่อยู่ในใจไม่บางทีมัน,ม,นมันไม่ใช่แค่ความชอบมันเป็นความไม่ถนัดที่จะพูดถึงความรู้สึกของตนเองมากกว่าสุดท้ายปลายทางจึงกลายเป็นว่า คนวันศุกร์กับอังคารนั้นนะ่ะก็ดูเหมือนจะรักกันนะแต่มันแอบแฝงสิ่งที่อยู่ในใจและอีกคนก็กระหายใครรู้ได้ว่ามันคืออะไรนี่ไม่นับว่าทั้งอังคารแล้วก็ศุกร์เนี่ยจัดเป็นสองคนในเวลาเจ็ดวันนะที่มีสเสน่ห์แรงแล้วมีคนที่อยากเข้ามาหา เยอะมากที่สุดบางทีอ่ะการที่มีอะไรอยู่ในใจใช่ไหมอังคารเนอ่จะเอาไงว่ามัเมื่อไหรจะพูดว่าสักทีมันสุขก็บอกฉันเองก็ไม่รู้จะพูดยังไงอยากจะบอกกันไม่รู้จะอธิบายยังไงกลับกลายเป็นการตีความอ๋อแบบนี้ยแปลว่ามีคนอื่นใช่ไหมออมันก็จะกลายเป็น การตีความเป็นอิเชิงที่จะเกิดความขัดแย้งได้โดยอัตโนมัติไงดังนั้นเนี่ยอังคารเนี่ยก็ชอบแสดงออกให้เห็นวิธีแก้ง่ายนะอังคารนะเปิดเผยให้หมดเลยมีใครที่พยายามเข้ามาแต่เราไม่สนใจ ส่วนคนอื่นเราก็ไม่เคยคิดที่จะไปหาเขาอยู่แล้วอ่าแสดงออกให้ชัดส่วนบรรษุถ้าตัวเองอธิบายไม่ได้ก็เปิดช่องทางการติดต่อให้อังคารดูว่าตนเองนั้นนะ่ะก็เคลียร์ทุกอย่างไม่ได้มีอะไรที่ต้องให้อังคารเขามาระแวงแล้วอยากดูชัดเจนก็ดูสิ่งที่เกิดขึ้นดูกิจวัตร ดูการกระทําดูความสม่ำเสมอที่เรายังคงอยู่ให้เห็นอยู่ทุกวันตอนนี้ก็ <c oughs> จะลดความขัดแย้งได้แล้วก็ลดคนละข้อได้ไหมวันศุกร์ลดการกระทําอะไรที่มันเป็นนัยยะ <c oughs> เช่นการกระทําแบบที่ไม่ชัดเจนว่าทําแบบนี้หมายความว่าอะไร ื่อลดการตีความของอังคารส่วนอังคารลดความรวดเร็วในคันตีความหรือคิดไปเองเพราะาอังคารมักจะเป็นคนที่สมองทำงานเร็วเวลาที่เห็นอะไรแล้วเนี่ยจะคิดไปล่วงหน้าว่าเริ่มต้นอย่างนี้ต่อไปอย่างนี้แล้วมันจะจบแบบนี้แล้วถ้าหากว่าคิดไปในทางที่ดีก็แล้วไปไงแต่ถ้าสมมติคิดในทางที่ไม่ดีเนี่ย อังคารเองก็อาจจะทุกข์ใจที่ตนเองแล้วก็พยายามเอาความทุกข์นั้นไปถามหาคนมาส่งว่าเป็นอย่างนั้นจริงไหมใช่ไหมดังนั้นทําหน้าที่คนเราฝั่งคนเราฝ่ายเนาะไม่ได้มีใครที่ยิ่งหย่อนกว่ากันหรอกเขานะนทำของอาจารย์ก็คือการอ่การสัมผัสทางกายช่วยได้การอยู่ใกล้ชิดกันช่วยได้การที่ อยู่ในบรรยากาศที่ทำให้ไม่เกิดความพรุ่งพล่านในอารมณ์ก็ช่วยได้เพราะการที่ค่อยๆพูดกันเนี่ยบางทีนะพวกเราการที่ค่อยๆพูดช้าๆชัดๆเนี่ยมันจะทำให้ก้นบึ้งของความรู้สึก่มันอธิบายออกมาเป็นคำพูดได้บ้างไม่มากก็น้อย เครื่องมือที่ช่วยในการที่สารสัมพันธ์ความรักแล้วก็การเงินไปได้วยกันเนี่ยมีอยู่สองอย่างนะระดับต้นเนี่ยอาจารย์เนี่ยจะให้เราส่งชื่อสกุลนี่มาทำการเสริมดวงความรักระดับต้นที่สำหรับคนที่กำลังลังเลใจว่าเอ๊สุดท้ายแล้วจะมีอนาคตเป็นด้วยกันได้ยาวไหมเนี่ยก็สรมดวงระดับต้นโดยใช้ชื่อสกุลนะ ส่วนใครที่มองว่าจะมีอนาคตร่วมกันในระยะยาวมั่นใจละจะเคียงคู่กันไปอาจารย์จะทําการผูกดวงชะตาระดับสูงโดยใช้ชื่อสกุลวันเดือนปีเวลาเกิดนี่ยมาผูกดวงแล้วก็สวด7วัน7คืนหลังจากนั้นเนี่ยดวงชะตาเราก็จะถูกยกขึ้นไปไม่มีบุคคลที่3เข้ามาแล้วก็ประสบแต่ความสําเร็จทั้งเรื่องของความรักความสัมพันธน์ีแล้ฐานะการเงินการทองเป็นคู่ที่ยิ่งใหญ่ ในอนาคตขอให้มีโอกาสได้พบเจอได้ได้ทําการปลูกดวงชะตาระดับสูงในเด,ว,เดวนี้